พระคริสต์ทรงกลับคืนชีพ มีชีวิตใหม่ รุ่งเรืองสุขใส ความตายเหมือนเงาที่ผ่านไป แต่ชีวิตใหม่คือความหวังของเรา
พี่น้องที่รัก ชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นอย่างไร ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าออกเทศนาสั่งสอน ก็มีหลายคน เริ่ม มีความสนใจ และเริ่มมีความศรัทธา ในคำสอน และแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถึงกับมีบางคน ถามพระองค์ว่า พระอาจารย์พำนักอยู่ที่ไหน พระอาจารย์พำนักอยู่ที่ไหน คนที่ถามนั้น อาจจะมีจุดประสงค์ว่า โอ้ พระอาจารย์นี่สุดยอดจริงๆเลย ถ้าจะติดตามพระอาจารย์ ถ้าจะไปพบพระอาจารย์ ถ้าจะไปบ้านของพระอาจารย์เนี่ย จะไปพบที่ไหน บ้านของอาจารย์อยู่ที่ไหน พระเยซูคริสต์เจ้าตอบคนที่ถามนั้นว่า สุนัขจิ้งจอก ยังมีโพรง นกยังมีรัง แต่บุตรแห่งมนุษย์ ไม่มีแม้ที่จะวางศีรษะ คำตอบขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าคงจะทำให้คนถามนั้นงงเหมือนกันนะ สุนัขจิ้งจอกยังมีโพรง นกยังมีรัง แต่ตัวของพระองค์เองนั้น ไม่มีแม้ที่จะวางศีรษะ ถ้าตีความก็อาจจะแบบว่าคนนี้เป็นคนที่ ไม่มีหัวนอนปลายตีนหรือยังไง หรือคนนี้เป็นคนที่แบบ ซัดเซพเนจรหรือยังไง แต่ว่าคำตอบขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น ก็มิได้เกินจริงแล้วก็ไม่ใช่ดราม่าแน่นอน เพราะว่าคำตอบขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น เป็นคำตอบ ที่สะท้อน ให้เห็นของจริง ตั้งแต่พระองค์บังเกิด พี่น้องตามคุณพ่อมา ตั้งแต่พระเยซูคริสต์เจ้าบังเกิดนั้นเกิดที่ไหน เกิดในคอกสัตว์ แล้วก็ไม่ใช่คอกสัตว์ของตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่คอกสัตว์ของพ่อแม่ของตัวเองด้วย เกิดแล้วไม่กี่วัน ไปที่ไหน นักบุญโจเซฟ แม่พระ ต้องพาพระกุมารซัดเซพเนจรหนีภัยเฮโรด ไปที่ ประเทศอียิปต์ กลับมา พระเยซูคริสต์เจ้าก็อยู่ในครอบครัว และมีอยู่บางครั้งพระองค์ก็ไปที่ศาลาธรรม เขาก็ยื่นพระคัมภีร์ให้อ่าน จากบทอ่านของ ประกาศกอิสยาห์ พอพระองค์อ่านจบ พระองค์ก็พูดว่า เหตุการณ์ ที่กล่าวในพระคัมภีร์นั้นเป็นจริงแล้วในวันนี้ ก็ทำให้คนที่อยู่ในศาลธรรม โกรธ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น เป็นลูกของมารีและโจเซฟ ลูกของช่างไม้ และเวลาอ่านพระคัมภีร์เสร็จ ก็บอกว่าเหตุการณ์นั้นเป็นจริงแล้ว ต้องการเหมือนกับบอกว่าเอ้ยนะ ผู้ยิ่งใหญ่นะมันอยู่ท่ามกลางพวกเจ้าแล้วเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยที่อ่านพระคัมภีร์แล้วเนี่ยนะ ประชาชนก็โกรธนะ จะขับไล่พระเยซูคริสต์เจ้าออกสารธรรมจะผลักพระองค์ให้ตกไป ที่หน้าผา จากนั้นโอเคพระเยซูคริสต์เจ้าก็ ออกเทศนาสั่งสอน ในระหว่างที่ออกเทศนาสั่งสอน เราก็เห็นใช่ไหมครับถูกประทุษร้าย ถูกโจมตี ถูกใส่ร้ายต่างๆนานา และที่สุด แม้แต่ศิษย์ ที่ชื่อยูดาสก็ทรยศ ศิษย์ที่ชื่อเปโตรก็ปฏิเสธว่าไม่รู้จักพระองค์ถึง3 ครั้ง เวลาที่พระองค์ถูกจับ ทุกคนหนีกระเจิดกระเจิงหมดเลย เหลือแต่ศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักคือจอห์น แล้วก็สตรีอีก4 คน อยู่ที่เชิงกางเขน เวลาที่นำพระศพลง เปโตรไม่ได้อยู่ที่นั่น มีโจเซฟชาวอริมาเธีย และก็นิโคเดมัส ซึ่งเป็นศิษย์ลับๆศิษย์ที่เคยเป็นศิษย์ที่เปิดเผยหนีกระเจิดกระเจิงหมด แต่ศิษย์ลับๆนำพระศพลงจากกางเขน พร้อมกับผู้หญิง อีก4 คน และที่สุดนั้น พระศพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไป ถูกบรรจุเอาไว้ ในพระคูหาของโจเซฟชาวอริมาเธีย ตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่มีที่จะวางศีรษะ ไม่มีที่จะวางศีรษะ ถ้ามองดูแล้วเนี่ย มันเป็นบุคคลล้มละลายหรือเปล่า เป็นบุคคลล้มละลายหรือเปล่า ตายก็ตายอย่างอัปยศบนไม้กางเขน ฝังก็ไม่มีที่ฝังของตัวเอง มันเป็นศพอนาถาหรือเปล่า จะตีความอย่างนั้น ก็ไม่ว่า แต่ว่าเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าถ้ามองด้วยสายตา ของชาวโลก ก็ดูเหมือนจะบอกว่า ตอนที่ยังเป็นมนุษย์เดินดิน กินข้าวแกง ดูเหมือนว่าชีวิตมันลำเค็ญมันลำบาก ชีวิตดูเหมือนว่าจะล้มเหลว แม้แต่ศิษย์ก็ยังทิ้ง แต่ว่าเราก็เคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า ต้นร้ายแต่ปลายดี และเราก็ยังได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า ถ้าไม่มีกางเขน ก็ไม่มีมงกุฎ และเราก็เคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า ทองแท้ ย่อมพิสูจน์ด้วยไฟ และเราก็ได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า เหล็กกล้าต้องผ่านการพิสูจน์ พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้ผ่านการพิสูจน์ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพระองค์เองนั้น ไม่ได้ทำให้พระองค์ท้อถอย ไม่ได้ทำให้พระองค์คิดจะละทิ้งพันธกิจที่พระเป็นเจ้าให้ เพราะว่าพระองค์ มั่นใจอย่างแน่นอน ว่าหลังจากที่พระองค์รับทรมานสิ้นพระชน ถูกฝังไว้ พระองค์จะกลับคืนชีพ อย่างน้อย มีอยู่สองประโยค ที่ พูดแล้วพี่น้องจะจำได้ ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า ตอนที่พระองค์ชำระพระวิหาร เพราะว่ามีคน แสวงประโยชน์ โดยใช้พระวิหารบังหน้า แล้วพระองค์ก็ใช้เชือกทำเป็นแส้ แล้วก็ไล่พวกพ่อค้าพวกแสวงหาผลประโยชน์จากพระวิหาร ทำเป็น ศาสนาธุรกิจ เขาก็โกรธพระองค์ จะฆ่าพระองค์ พระองค์ก็บอกว่าจงทำลายพระวิหารนี้ และเราจะสร้างขึ้นใหม่ภายใน3 วัน คนยิ่งโกรธเข้าไปอีก เพราะว่าไม่เข้าใจคิดว่า พระเยซูคริสต์เจ้าท้าให้เขาทุบพระวิหารที่เป็นอิฐเป็นหินเป็นปูน ซึ่งบรรพบุรุษได้สร้างโดยใช้เวลาถึง46ปีแล้วพระองค์จะมาพูดหาญกล้าว่าจะสร้างขึ้นใหม่ภายใน3วัน หาว่าพระเยซูคริสต์เจ้าดูถูกพระวิหารอีก โกรธเพราะว่าความไม่เข้าใจ แต่จริงๆพระเยซูคริสต์เจ้าต้องการจะบอกว่าพระวิหารที่แท้จริงนั้นไม่ใช่อิฐหินปูนทรายที่ก่อตัวกันขึ้นมานี้ แต่หมายถึงตัวของพระองค์เอง ถ้าเขาไม่พอใจ ก็จงฆ่าเสีย แล้วพระองค์จะกลับคืนชีพภายใน3วัน อันนี้ตอนหนึ่งนะ และอีกตอนหนึ่งก็ชัดเจน เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จไปปลุกลาซารัส มาธา ก็บอกว่าเนี่ย เน่าแล้วฝังไป4วันแล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ บอกว่าถ้าเจ้าเชื่อ นะ เขาจะกลับคืนชีพ เขาจะมีชีวิตอีก มาธาบอกว่าใช่ฉันเชื่อแต่ว่าเขาจะกลับมีชีวิตในวันสุดท้าย พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าเราคือการกลับคืนชีพ เราคือการกลับคืนชีพ แต่มาธาคงไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าใจมันอยู่ที่ ลาซารัสพี่ชายที่นอนเน่าอยู่ในหลุมศพนั่นน่ะ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ให้สัญญาณ ว่า พระองค์จะกลับคืนชีพ แต่เขาไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นที่สุดแล้วพี่น้องในวันนี้ นะวันอาทิตย์ปัสกา ตอนเช้าตรู่พระเยซูคริสต์เจ้าก็กลับคืนชีพจริงๆเพราะนั้นการกลับคืนชีพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น ถือเป็นสุดยอดของข้อความเชื่อ ของพระศาสนาจักร และ การกลับคืนชีพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็ เป็นความหวัง ของพวกเราทุกคน ทำไมเวลาที่มีคนตายญาติพี่น้องจึงร้องไห้ โอเคความรักความอะไรนั้นห้ามไม่ได้ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ ญาติพี่น้องร้องไห้ ก็อาจจะคิดสั้น คำว่าคิดสั้นไม่ได้หมายความว่าฆ่าตัวตายนะ คิดสั้นนั้นก็หมายความว่าคิดแค่ว่า ตายแล้วตายเลย ตายแล้วตายเลย จากกันแล้วเวลาที่เราพูดบอกว่าจากไปโดยที่ไม่มีวันกลับใช่ไหมเวลาที่เราเขียน จากไปโดยที่ไม่มีวันกลับ แต่สำหรับความเชื่อของคริสตชน การตาย เป็นบันไดขั้นหนึ่ง ที่จะก้าวไปสู่การมีชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าจึงไม่กลัวความตายไง และเราเป็นคริสตชนเราก็ต้องไม่กลัวความตายเพราะว่าการตาย เป็นบันได ที่เราจะต้องผ่านที่เราจะต้องก้าวข้ามเพื่อที่จะไปมีชีวิตใหม่ เพราะนั้นพี่น้องที่รักวันนี้ ขอเทศยาวสักหน่อยนะ อันนี้เป็น ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเราก็มาเกี่ยวข้องว่าวันนี้ คนที่ ไปที่พระคูหาคนแรกนะเป็นใคร วันนี้ต้องยกย่องให้เกียรติกับสตรีที่ชื่อมารี ชาวมักดาลา มารีชาวมักดาลานั้นมาจากไหน ก็บอกแล้วว่าชาวมักดาลาไงก็คือมาจากหมู่บ้าน มักดาลา หมู่บ้านมักดาลานั้นเป็นหมู่บ้านที่อยู่ทางแคว้นกาลิลี และประวัติก็คือเป็นหมู่บ้านของ คนค้าประเวณี เพราะนั้นมารีคนนี้ ในพระวรสาร มีชีวิตที่ ไม่โสภาสถาพร ในพระวรสารตอนหนึ่งได้พูดถึงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ไล่จิตชั่ว ออกจากมารีชาวมักดาลา แล้วก็ในตอนเดียวกันนี้ยังพูดว่า จิตชั่วนี้เป็นผีเจ็ดตนนะ โอ้ขนาดผีตนเดียวเนี่ยมันก็แย่แล้วนะอันนี้ผีเจ็ดตนนะ สิงอยู่ใน มารีชาวมักดาลา แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าก็ไล่ผีนี้ออกไป ผีเจ็ดตนนั้นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของอะไร ของการที่หมกมุ่นอยู่กับ เรื่องของ กามคุณ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของ การผิดประเวณี ที่มารีชาวมักดาลามีชีวิตอยู่ในตอน ก่อนที่จะมาพบพระเยซูคริสต์เจ้า แต่เมื่อพบพระเยซูเจ้าแล้วพระเยซูเจ้าไล่ผีออกไปแล้ว หมายถึงเขาได้กลับใจแล้ว มารีชาวมักดาลานี้ได้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ตลอดระยะเวลาเหตุการณ์หลายๆขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ามีผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วยตลอดเวลา1 ใน 4ของผู้หญิงที่อยู่เชิงกางเขนตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าถูกแขวนอยู่ที่นั่น คือมารีชาวมักดาลา และวันนี้เป็นผู้หญิงคนแรกที่ไปที่พระคูหา และเมื่อเขาเห็นพระคูหาว่างเปล่า และมีทูตสวรรค์บอกว่าพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพแล้ว มารีชาวมักดาลาวิ่ง กลับมา เพื่อที่จะบอกข่าวดี ให้กับ ศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า วิ่งกลับมาบอกข่าวดีหมายความว่ายังไงนำข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้ากลับคืนชีพ ไปบอกกับอัครสาวก มันตรงกันข้ามเลยนะแทนที่อัครสาวกจะเป็นคนที่ไปที่พระคูหาเป็นคนแรกและกลับมาบอกมารีชาวมักดาลาว่าพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ วันนี้มันกลับเลย กลับเป็นว่าสตรีคนที่ถูกตราหน้าว่าชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ กลับกลายเป็นคนที่ได้พบพระคูหาว่างเปล่าได้รู้ว่าข่าวดีพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพเป็นคนแรก แล้วก็นำข่าวดีนี้มาบอกอัครสาวก เขาจึงให้สมญานามกับมารีชาวมักดาลาว่า เป็นอัครธรรมทูตของอัครธรรมทูต เป็นอัครธรรมทูตของอัครธรรมทูต สุดยอดไหม สุดยอดนะครับ เพราะนั้นจึงอยากจะ จบอยู่ตรงนี้แหละ ก็คือต้องการจะบอกว่า โอเคชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็เป็นชีวิตที่ สมบุกสมบัน ตอนที่เป็นมนุษย์เดินดิน ออกเทศนาสั่งสอนก็เป็นทั้งมนุษย์พระล่ะเป็นทั้งมนุษย์เป็นทั้งพระเจ้า ก็มีชีวิตที่ ยากลำบาก ผ่านร้อนผ่านหนาวสมบุกสมบัน ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกอิจฉาริษยาติฉินนินทา ประทุษร้าย จนกระทั่งตาย นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้รับจากมนุษย์ ขี้เหม็นขี้อิจฉา ไร้ซึ่งความยุติธรรม แต่ว่าคนทำดีต้องได้ดี เมื่อความยุติธรรมไม่สามารถตอบสนองให้กับคนที่ทรงธรรมอย่างพระเยซูเจ้าได้ พระเป็นเจ้า ซึ่งเป็นองค์แห่งความรักและความยุติธรรม ก็ตอบสนองให้กับพระองค์ พระองค์ได้ทรงกลับคืนชีพ นะ แต่ว่า คำที่บอกเอาไว้แล้วก็คือ พระองค์กลับคืนชีพเนี่ย ถือว่าเป็นมงกุฎ แต่พระองค์จะไม่ได้รับมงกุฎเลยถ้าพระองค์ไม่แบกกางเขน เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีกางเขน ก็ ไม่มีมงกุฎ ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับชีวิตของมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทำดี กับเธอ เธอรู้คุณ เธอกตัญญูเธอตอบแทนคุณ ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า ตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับคืนชีพ แล้วก็นำข่าวดีเรื่องการกลับคืนชีพไปประกาศให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นเราจงเป็นเหมือนมารีชาวมักดาลา ซึ่งชีวิตของเราได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้า ให้เรา ตระหนักว่าชีวิตของเราบางทีก็ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเหมือนมารีชาวมักดาลาแต่เมื่อพระเป็นเจ้าให้โอกาสเราต้องกลับใจ และเมื่อพระเป็นเจ้าให้สิ่งดีๆเราต้องตอบแทนคุณ เพราะว่า ความกตัญญู เป็นสัญลักษณ์ของคนดี ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้กับพี่น้องในโอกาสที่เราเฉลิมฉลองวันสมโภชปัสกา พระเยซูคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
ให้เราร้องว่าพระเยซูกลับเป็นขึ้นมา ให้เราร้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ให้เราร้องว่าพระเยซูกลับเป็นขึ้นมา